ค่ำคืนเดือนแรมที่หมู่บ้านหนองชิงทวน จังหวัดศรีสะเกษ คืนนี้เงียบสงัดเป็นพิเศษ ทว่าในความเงียบสงัดนั้นยังมีเสียงหนึ่งที่ทำให้ผู้เฒ่าผู้แก่ขนลุกซู่ทุกครั้งที่ได้ยิน เสียงร้องโหยหวนของเปรต เรื่องเล่านี้ถูกกล่าวขานกันมานานนักหนาแล้ว ณ ทุ่งร้างท้ายหมู่บ้าน ว่ากันว่ามีเปรตตนหนึ่งสิงสถิตอยู่ รูปร่างของมันสูงเสียดฟ้า เชื่อกันว่าเปรตตนนี้ในอดีตชาติ เป็นคนใจบาปช้า ตระหนี่ขี้เหนียว เมื่อตายไปจึงต้องมารับกรรมเป็นเปรต อดอยากปากแห้ง ทนทุกข์ทรมาน ลุงมีชายชราวัย70 กว่าปี เล่าว่า สมัยยังเป็นหนุ่มแน่น เคยคึกคะนองท้าทายออกไปพิสูจน์เรื่องเปรตกับเพื่อนๆ คืนนั้นหลังจากดื่มเหล้าย้อมใจจนกล้าได้ที่ ทันใดนั้นเอง ยอดไม้สูงลิ่ว ตรงหน้าพวกเขาก็สั่นอย่างรุนแรง แสงไฟฉายของลุงมีสั่นเทา สิ่งที่ปรากฏแก่สายตาทำให้ทั้งสามแทบสิ้นสติ ดวงตาสีแดงก่ำคู่หนึ่งจ้องเขม็งมาที่พวกเขา ไม่ต้องรอให้ใครสั่ง ทั้งสี่คนวิ่งโกยแนบไม่คิดชีวิต วิ่งพลางสวดมนต์พลางจนถึงบ้านใครบ้านมัน ลุงมีจับไข้หัวโขนไปหลายวัน ชาวบ้านเชื่อกันว่าเสียงของเปรตเป็นการขอส่วนบุญ หากใครได้ยินเสียงเปรตในเวลากลางคืน มักจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ทุกวันนี้เสียงร้องโหยหวนในคืนเดือนมืด ยังคงแว่วมาเป็นครั้งคราว เป็นเครื่องเตือนใจให้ชาวบ้านหนองชิงทวนยึดมั่นในการทำความดี ละเว้นความชั่ว